ตั้งแต่ได้ดูข่าวนะฮะเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับนะจริงๆว่าจะมีการไลฟ์สดเนาะนะครับก็เดี๋ยวผมลงคลิปไว้นะฮะก็เดี๋ยวไลฟ์สดวันนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ ข่าวที่ออกนะฮะ หัวหน้านะฮะหัวหน้าเจ้าหน้าที่สินเชื่อนะฮะธนาคารแห่งหนึ่งนะซึ่งตามข่าวแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ได้แจ้งนะครับนะฮะก็ สงวนสิทธิ์นะครับว่าเป็นธนาคารชื่ออะไรนะครับที่มีเจ้าหน้าที่นะหัวหน้าสินเชื่อเนี่ย ขายข้อมูลนะครับให้มิจฉาชีพเนี่ยซึ่งทำมาแล้วเนี่ยกว่า2ปี นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่คนนี้ ขายเนี่ย ชื่อละ1 บาทนะครับ แต่ละรอบเนี่ยประมาณ 3,000 ถึง 5,000 รายชื่อนะครับขายข้อมูลนะฮะของลูกค้านะ แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยนะมันเป็นซะอย่างเงี้ยนะ การคอร์รัปชัน การโลภนะครับ ไม่รู้สึก ผิดชอบชั่วดีนะครับผิดกฎหมายนะฮะ ไม่มีจรรยาบรรณนะครับ กับหน้าที่ของตัวเองที่ทำอยู่ นะฮะ และเป็นคนไทยเนี่ยแหละนะซึ่งน่ากลัวที่สุดคือคนไทยมาทำกับคนไทยด้วยกันเองนะครับโดยหวังเงินเนี่ยเล็กๆน้อยๆในแต่ละเดือน นะ คุณขายไปเนี่ยรายชื่อละ1 บาทอะ แต่คนที่โดนเขาอะมันเหยียบ1 ล้านอะนะ 10,000 100,000 1 ล้านแทบทุกคนเลยอะไอข้อมูลตรงเนี้ยนะที่ขายให้พวกมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆเนี่ย นะครับ แล้วมันจะมองเหยื่อเนี่ยมันดูเหยื่อที่เกษียณนะราชการนะครับเกษียณจากงานนะฮะ ผู้สูงอายุนะครับที่จะมีเงินเก็บว่าเขาจะได้มีเงินเนี่ยนะหลังจากเกษียณเนี่ยเขาเหนื่อยล้าแค่ไหน นะครับแล้วมาทำแบบนี้ก็สมควรนะฮะที่จะต้องได้รับกรรมนะฮะก็เข้าคุกไปนะครับ ผมมองนะผมมองตรงนี้นะผมว่ายังมีอีกนะครับพวกทำแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ นะครับเป็นโจรซะเองอ่ะ มันน่ากลัวนะครับมันน่ากลัวนะครับซึ่ง พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะโทรเข้ามาเนี่ย แล้วรู้ข้อมูลทุกอย่าง มันทำให้ เหยื่อแต่ละคนนะครับที่ถูกขายข้อมูลไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเกิดความน่าเชื่อถือ นะ ว่าเป็น เจ้าหน้าที่หรือพนักงานในธนาคารนั้นๆจริงนะครับเขาจึงมีการแอดไลน์แล้วพูดคุยแล้วทำตามเงื่อนไขขั้นตอนต่างๆอย่างเช่น ตรวจระบบ นะตรวจบัญชีนะครับว่ามีความถูกต้องหรือผิดอะไรไหม นั่นแหละฮะ ลูกค้าทุกคน กลับกลายมาเป็นเหยื่อ นะกลับกลายมาเป็นเหยื่อที่ต้องทำตามขั้นตอนอะไรต่างๆแล้วโดนดูดเงินออกไป พนักงานคนนี้คิดได้ยังไงอ่ะหวังได้แค่นี้เหรอ นะผมอยากให้กฎหมายนะครับ หนักนะฮะหนักมากนะ อยากให้ลงโทษให้ถึงที่สุดนะครับ ไม่คิดเหรอรายชื่อ1 บาทเนี่ย จะทำให้เขาอะ หมดหรือสูญเสียเงินไปตลอดชีวิตที่เขาสะสมมา ไม่รู้คิดอะไร นี่แหละฮะก็อยากให้นะครับนะทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับนะพยายามนะฮะพยายามทำงานให้เต็มที่นะครับเอาพวกนี้มาลงโทษให้หมดนะครับ ผมคาดว่ายังมีอยู่นะครับยังมียังไงก็ต้องมี ไม่ได้ทำคนเดียวแน่นะครับมันต้องมีเครือข่ายครับ นะโอ้โหทำมาเกือบ2 ปี แล้วที่สูญเสียกันไปที่ผ่านมาเนี่ย นะ ผมว่าต้องมีเหตุผลจากตรงนี้ด้วยนะ ก็ยังคงขอบคุณทางเจ้าหน้าที่นะครับที่ ตามจับและดำเนินคดีได้นะครับ ก็ขอให้ลงโทษอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่สุดแล้วครับนะยังมีหลายท่านที่โดนดูดเงินไปแล้วก็เขาก็ไม่กล้าแจ้งความก็มี นะครับเดี๋ยวก็หาว่าโอ้โหเงินเนี่ยได้มาจากไหนทำไมมันเยอะจังนะครับเขาก็บางทีก็ไม่กล้าแจ้งความนะครับนะบางท่านก็กล้าแจ้งความนะที่โดนดูดเงินออกไปหรือเงินหายออกไปเนี่ยจากบัญชีเนี่ยเป็นล้านๆนะครับนะยังคงขอบคุณอีกทีหนึ่งครับนะที่จับไอ้พนักงานตัวนี้ได้นะครับขอบคุณมากๆครับ